ชมคะเราทราบกันดีแล้วนะคะว่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนั้น ท่านทรงสมพระทัยกับธรรมชาติป่าเขาและพันไม้ป่าค่ะเมื่อพระองค์ว่างจากภารกิจนะคะก็จะเสด็จพระราชดำเนินตามป่าเขาแสวงหาพันไม้ดอกไม้ป่าแปลกๆทรงเก็บแล้วก็อัดแห้งติดกาวในอัลบั้มเพื่อทรงบันทึกชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อสามัญวันที่และตำบลที่ทรงเก็บมาได้นะคะ พระตำหนักดอยตุงมีความผูกพันกับพระองค์ท่านอย่างสูงเพียงไรพวกเราก็ได้รับทราบกันทั่วกันแล้วนะคะ มาในงานพระเมรุมาศพระบรมศพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีครั้งนี้การตกแต่งไม้ดอกไม้ประดับในบริเวณพระเมรุมาศและโดยรอบปริมณฑลนั้นทางมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงและโครงการพัฒนาดอยตุงซึ่งเป็นพื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก็เป็นผู้ดำเนินการนะคะโดยก่อนหน้านี้ทางมูลนิธิได้จัดส่งเจ้าหน้าที่มาวางแผนดำเนินงานเพาะกล้าไม้ดอกไม้ประดับจำนวนทั้งสิ้น 205,000 ต้นค่ะ โดยเริ่มปรับเตรียมพื้นที่แล้วก็ลำเลียงไม้ดอกไม้ประดับมาตกแต่งตั้งแต่วันที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ นอกจากนั้นแล้วยังมีการติดตั้งเสาโคมประดับ 24 ต้นและเสาหงส์จำนวน 44 ต้นค่ะ หงส์ที่จะประดับบนยอดเสาใช้ทอดพระภูษายง2ตัวนะคะ คือที่หน้าพระเมรุมาศ1ตัวและที่หน้าพระที่นั่งทรงธรรมอีก1ตัวค่ะสำหรับตุงที่แขวนกับตัวหงส์เป็นตุงถักด้วยมือนะคะซึ่งสวยงามอย่างประณีตงดงามมากทีเดียวค่ะเป็นรูปมณฑปสีทองบนพื้นสีขาวงดงามนะคะเช่นเดียวกับความจดจำรำลึกของชาวมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงและโครงการพัฒนาดอยตุงค่ะ
นั่นก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการประดับประดาตกแต่งสวนและบริเวณโดยรอบมณฑลพิธีนะครับ ซึ่ง เป็นลักษณะพิเศษเพิ่มมาจาก พระงานพระเมรุมาตรครั้งก่อนๆคือไม้ดอกไม้ประดับจากดอยตุง แล้วก็ตุงซึ่งก็คือธง รูป ยาวเนี่ยนะครับ ซึ่งมาจากเมืองเหนือนะครับ แล้วก็นำมาประดับประดาตกแต่งไว้ภายในบริเวณโดยรอบถึงประมาณ 40 กว่าต้นเนี่ยนะครับ
อาจารย์ครับในสมัยก่อนนั้นได้ยินว่ามีการสร้างพระเมรุมาตรแต่ละครั้งนั้นทำกันอย่างใหญ่โตมากเลยใช่ไหมครับ
ครับอย่างที่คุณอาวุธได้เรียนท่านผู้ชมไปเมื่อครู่นี้แล้วนะครับ งานพระเมรุเมื่อก่อนรัชกาลที่ 5 ขึ้นไป คืองานพระเมรุพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 เป็นครั้งที่สุดนั้น พระเมรุที่ปลูกสร้างในครั้งก่อนนั้นมีขนาด เกินกว่าที่ผู้ที่ไม่เคยพบเห็นจะสามารถนึกจินตนาการได้
ครับ
นะครับเราเห็นภาพถ่ายพระเมรุในสมัยรัชกาลที่ 4 กันอยู่บ้าง จึงพอคาดเดาได้นะครับว่าพระเมรุครั้งนั้นจะเป็นอย่างไร มีขนาดสูงถึง 2 เส้นนะครับแล้วก็ถ้าหากว่า2เส้นเทียบหน่วยเป็นหน่วยมาตราเมตริกที่เรารู้จักคุ้นเคยกันก็ประมาณ 80 เมตร ก็จะมีความสูงขนาดตึกประมาณ
80เมตร
15-20 ชั้น
ใช่ครับสูงมากเลยครับ
นะครับ ซึ่งเป็นพระเมรุขนาดใหญ่ แล้วก็ภายในก็มีพระเมรุทองที่เป็นที่ประดิษฐานพระบรมโกศสำหรับถวายพระเพลิงนะครับครั้งภายหลังต่อมาก็ย่อขนาดพระเมรุลงให้เหลือพอเหมาะกับยุคสมัยของบ้านเมืองดังขนาดที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้แต่ถึงกระนั้นความงดงามความวิจิตรบรรจงความประณีตและฝีมือช่างสถาปัตยกรรมช่างวิจิตรศิลป์อย่างไทยเรานั้นก็ยังคงรักษามาตรฐานคงเส้นคงวาอยู่ได้นะครับ พระเมรุมาตรที่ปลูกสร้างสำเร็จลงในวันนี้นั้น ใช้เวลาก่อสร้างอยู่หลายเดือนนะครับตั้งแต่เสด็จสวรรคตลงเมื่อเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2538 ที่ผ่านมาทางราชการก็ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดงานถวายพระเพลิงพระบรมศพขึ้นโดยมีพระท่านนายกรัฐมนตรีนายบรรหารศิลปอาชาเป็นประธานในพิธีนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีการแบ่งหน้าที่กันเป็นคณะอนุกรรมการต่างๆหลายฝ่ายด้วยกันนะครับโดยเฉพาะยิ่งที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องการปลูกสร้างพระเมรุมาตรโดยตรงก็คือคณะอนุกรรมการฝ่ายก่อสร้างพระเมรุมาตรสิ่งก่อสร้างประกอบพระเมรุมาตรพระราชรถพระราชยานและส่วนประกอบพระราชพิธีนะครับก็มีคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการต่างๆร่วมกันรับผิดชอบร่วมกันปฏิบัติงานในเรื่องนี้เป็นจำนวนมากนะครับ ขณะนี้ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายก็กำลังรอมาเฝ้าทูลลองธุลีพระบาทรับเสด็จพระราชดำเนินอยู่ที่เห็นอยู่ในภาพของเราขณะนี้ก็มีพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ คุณหญิงพันเครือยงใจยุทธท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการคุณสุขวิทย์รังสิตพล แล้วก็ทางด้านซ้ายมือคือพระท่านประธานสันนิกานายประมาณชันซื่อนะครับและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อีกเป็นจำนวนมากซึ่งบัดนี้ก็คงจะใกล้เวลาที่จะเสด็จพระราชดำเนินแล้วนะครับ ในเวลาหลังจากวันนี้ไปนะครับทางเจ้าพนักงานของกรมศิลปากรและผู้ที่ดำเนินการก่อสร้างก็คงจะได้รื้อถอนนั่งร้านลงและคาดว่าการรื้อถอนนั่งร้านลงนั้นจะเสร็จเรียบร้อยภายในวันที่ 4 นี้นะครับ
ค่ะ
ใช้เวลาประมาณ2วันจากนี้ไปซึ่งหมายความว่าตั้งแต่วันที่5เป็นต้นไปนั้นภาพพระเมรุมาตรที่ผู้ที่ผ่านสัญจรไปมาทางถนนโดยรอบท้องสนามหลวงก็คงจะได้เห็นพระเมรุมาตรที่ไม่ได้มีนั่งร้านแล้วนะครับพร้อม 100% สำหรับการที่จะประกอบพระราชพิธีถวายพระเพลิงหลายท่านอาจจะเป็นห่วงนะครับในค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้มีฝนตกในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็หลายคนอาจจะเป็นห่วงว่าในเมื่อทัพสัมภาระที่ปลูกสร้างพระเมรุมาตรนั้นก็ทราบกันอยู่ทั่วไปว่าเป็นของ ไม่ได้เป็นของถาวรแต่เป็นวัสดุชั่วคราวเป็นต้นงานไม้และงานกระดาษหลายคนก็เป็นห่วงเรื่องงานกระดาษว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ได้สอบถามจากเจ้าที่ผู้รับผิดชอบของกรมศิลปากรว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากฝนฟ้าเมื่อคืนนี้ไม่น่าวิตกนะครับแล้วก็สามารถดำเนินการแก้ไขป้องกันได้ส่วนที่กระทบกระเทือนอยู่บ้างเล็กน้อยแต่ว่าสามารถดำเนินการป้องกันแก้ไขได้เช่นเดียวกันในเวลาที่จะทันท่วงทีกันกับงานถวายพระเพลิงพระบรมศพในวันที่9และวันที่10นี้นะครับก็คือส่วนของต้นไม้และดอกไม้ซึ่งอาจจะโดนฝนแล้วก็ชอกช้ำไปบ้างนะครับ ก็คงจะมีการ จัดดำเนินการซ่อมแซม นะครับมีจำนวนสำรองที่เตรียมเอาไว้และคิดว่าคงจะได้ปลูกแทนหรือจัดเสริมเข้ามาได้ทันนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับในระหว่างนี้เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ ทางราชการได้จัดสร้างสิ่งอนุสรณ์ที่ระลึกขึ้นสำหรับงานพระราชพิธีสำคัญครั้งนี้มีทั้งเข็มและก็เหรียญที่ระลึกสำหรับเหรียญที่ระลึกนั้นคุณณัฐพัฒน์มีรายละเอียดจะเรียนท่านผู้ชมครับ
ครับ ครั้งนี้นะครับเป็นพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี คณะกรรมการจัดงานพระราชพิธีดังกล่าวได้มอบหมายให้กรมธนารักษ์กระทรวงการคลังจัดทำโครงการสร้างเหรียญที่ระลึกอนุสรณ์นะครับพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนอกเหนือจากการจัดทำพระโกศพระบรมอัฐิแล้วนะครับ เหรียญที่ระลึกดังกล่าวจะทำเป็น3ประเภทคือประเภททองคำหนักประมาณ20กรัมจำนวน 10,000 เหรียญ หรือตามจำนวนที่สั่งจองจำหน่ายราคาเหรียญละประมาณ 12,000 บาทนะครับ เหรียญเงินหนักประมาณ15กรัมผลิตจำนวน 50,000 เหรียญนะครับหรือตามจำนวนที่สั่งจอง ราคาจำหน่ายเหรียญละ500บาทและเหรียญทองแดงหนักประมาณ13กรัมผลิตจำนวน2ล้านเหรียญหรือตามจำนวนที่สั่งจองราคาจำหน่ายเหรียญละ50บาทครับ
ครับเหรียญที่ระลึกนี้ท่านผู้ประสงค์จะได้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่คลังจังหวัดทุกจังหวัดนะครับแล้วก็บรรดาธนาคารพาณิชย์ทั่วๆไปก็เป็นหน่วยที่รับจองหรือว่าจัดจ่ายอยู่ในเวลานี้นะครับ ในเวลาระหว่างนี้นะครับสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ ได้เสด็จมาถึงบริเวณมณฑลพิธีเพื่อรอรับเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ กำลังเสด็จเข้ามาจากบริเวณมณฑลพิธีด้านนอกนะครับอีกสักครู่เราคงสามารถนำภาพสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงให้ท่านผู้ชมได้ชมได้นะครับขณะนี้เสด็จถึงบริเวณที่ประทับที่ชั้นรถหน้าพระเมรุมาตรเรียบร้อยแล้วครับ สิ่งอนุสรณ์ที่ระลึกอีกสิ่งหนึ่งที่ทางรัฐบาลจัดสร้างขึ้นนะครับนอกจากเหรียญที่ระลึกแล้วก็คือเข็มพระนามาภิไธยย่อสำหรับเข็มที่ระลึกนี้หน่วยงานปฏิบัติในการประสานงานทั้งหมดคือสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับส่วนเรื่องเหรียญที่ระลึกนั้นหน่วยปฏิบัติคือกรมธนารักษ์ เข็มที่ระลึกนั้นเป็นเข็มรูปหัวใจนะครับมีพระนามาภิไธยย่อ <coughs> สกสวอยู่ตรงกลางนะครับออกแบบโดยนายพินิจสุวรรณบุญศิลปินแห่งชาติมีขนาด สูงประมาณ32มิลลิเมตรและก็กว้าง25มิลลิเมตรพื้นลงยาสีแดงอันเป็นสีวันพระราชสมภพนะครับเบื้องบนนั้นมีพระจุลมงกุฎซึ่งมีความหมายว่าทรงเป็นพระสุนิสาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ราคาจำหน่ายเข็มที่ระลึกนี้นะครับในราคาเข็มละ100บาทแล้วก็ท่านผู้ที่ประสงค์อยากจะได้เข็มที่ระลึกนี้ไว้ประดับเนี่ยนะครับกรุณาติดต่อได้ที่ ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศนะครับรวมทั้งที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีภายในบริเวณทำเนียบรัฐบาลด้วยนะครับ